แน่นอนว่าใครที่เป็นแฟนคลับเธอนะครับก็ต้องเคยดูผลงานเธอเห็นคลิปเธอใน TikTok ครับความเซ็กซี่ของเธอและเสียงอันไพเราะนะครับนอกจากจะสวยเซ็กซี่แล้วเสียงดีแต่หากสำหรับนักร้องสาวมีนตราครับล่าสุดเนี่ยเธอโพสต์คิวงานนะครับลงในเพจโซเชียลของเธอในภาพสุดแซ่บครับชาวเน็ตหลุดโฟกัสกันหมดแต่ก็ไม่วายมีชาวเน็ตบางคนเข้าไปดราม่าต่อว่าเธอว่าใช้เรือนร่างหากินแรงมากนะครับแซะแรง เนี่ยครับแซ่บนะครับอย่างสำหรับสาวมีนตรา อินทิราครับตอนนี้เนี่ยมีคิวทัวร์เล่นคอนเสิร์ตไม่เว้นวันครับแถมคิวเนี่ยยังแน่นยาวเหยียดเกือบทั้งเดือนเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับมีนตราเนี่ยลงภาพสวยๆแซ่บๆให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันผ่านอินสตาแกรมครับแต่ละภาพเนี่ยได้รับความสนใจมากครับไม่ว่าจะลงภาพแบบไหนก็ได้รับยอดไลค์ส่งหัวใจจากแฟนๆเนี่ยไม่น้อย ล่าสุดสาวมีนตราโพสต์ภาพในวันที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมาในชุดสุดแซ่บเว้าแหวกช่วงอกนะครับจนแฟนๆเนี่ยตาลุกวาวครับพากันถล่มไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆสำหรับนักร้องสาวนะครับแต่ก็ไม่วายมีดราม่าเกิดขึ้นครับชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงภาพดังกล่าวว่าเริ่มขายร่างกาย แล้วก่อนเรียบร้อยนี่แต่ก็มีแฟนเพลงจำนวนไม่น้อยเข้ามาตอบกลับแทนนะครับบอกว่าว่าไปเรื่อยแสดงความเห็นได้น่ารังเกียจจังว่าจะไม่ด่าแล้วนี่หน้าตาลุงก็ทำร้ายลุงพอแล้วแล้วก็บอกไปยุ่งอะไรกับการแต่งตัวเขานี่ทัวร์ลงแทนนะครับผู้ชมแต่แน่นอนว่าเขาก็เซ็กซี่นะครับเซ็กซี่แล้วก็เสียงเขาก็ดีแล้วก็มีแฟนคลับ support ผลงานของเขาเยอะการแต่งตัวเนี่ยเป็นรสนิยมความชอบส่วนตัวนะครับถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปดูแค่นั้นเองครับ